เออยืนอยู่เนี่ยเป็นหมู่กันก่อน เออ
มาเบนมา เดี๋ยวนี้คุณนายตกสมัยนี้มาลำดีกากันยันได้ท่านก้าวหน้าก่อนเจ้าใส่สมัยในทุกเรื่องมโงยังพ่อเม็ดมาลำดีเลี้ยนเสร็จรอบตัวเอาไว้มักก่อนในอาจารย์ไว้ปันแย่ประพันธ์แปลแก่ใจฉันบ่เคยขี้ลายเสียแต้มแก่ไผ
เออ
เสียแต้มแก่ไผ ไทยกะได้หรือฝรั่งอังกฤษบ่มีติดท่าเป็นแขกขมิ้นลาวแมวกินแก้วได้ละมงไทยก่อนแกงเธอสิแข้งสีสู่เอาได้บ่ว่ายังบาดจีตั้งเซินไว้สักนิดมาลำวงอังกฤษใส่แค่เหนียนฟอนขอเชิญหลอดมาลำวงเป็นผู้ทาหักอยู่มักน้องจะมาฟอนอ่อนแขน I am a lady den โดดเดียวก็ยังบ่มีผู้แฟน I am lady den not beautiful Today today มาเห็นคุณ Today today มาเห็นคุณโนจะ beautiful เสียนี่กะไร I love you very มันสกิงกายอยากได้อยู่ไปเป็นคู่กอดนอน I want to marry you สวยเหลือเกินยอดชู้อยากจะอยู่เคียงกายบอกว่า I speak Thai Thai บอกว่า I speak Thai Thai เห็นคุณ very fine จึงอยากไปเคียงคองหรือคุณนั้นมีคู่สองท่าไม่มีคู่ครองอลิสต้นสั่งมาให้ยินดีจะได้คิดแนงหน้าอยากคารมเคียงกาย sleep on the bed ไอเชิดแดดฟ้ารับรับว่าอย่างไรเย่สลับขอจงได้เมตตา I love you คู่ดินคู่ฟ้าถ้าไปเก่งภาษาอังกฤษ sweet cream อยากได้คุณเป็นคู่เคียม sleep เนอ sweet cream ฝันหวานถึงคุณ อบอุ่นเมื่อเห็นคนสวยวาสนาอำนวยคงจะสมใจปอง I love you you จะไม่แลมอง I love you you จะไม่แลมองถ้าไม่ได้เคียงสองเห็นดูตั้งมาได
เสียงได้เนาะ ล่ำเป็น ว่าสิให้แกล่ำให้ฟังบ่ได้ให้แกล่ำให้ฟังจักเทื่อ
ถ้าลำใดหรือใดให้มาหยิบมาเบิ่งดูเฮียนหูสำใด
เออ
ไทยย้อนแนวแนวใดเธอเก่งเป็นก็มาจังน้ำสามตู้กับบ่ถอย บ่ถอยข้าสารตู้กับบ่ถอยสีหน้าทุ่มหัวหลานบังพุ่มนกแซวทวง